ครับ อันนี้ไปดู อินเตอร์ครับ วิธีการเดินอินเตอร์นะครับ จัดทรงอินเตอร์นะครับ นี่เดินอินเตอร์ท่ออินเตอร์ครับ ออกจากเทอร์โบครับ เข้าท่อไอดีครับ ต้องเฉียงครับเฉียงลงหน่อยหนึ่งเฉียงลงเพื่ออะไร เพื่อให้อากาศนะครับ ออกจากเทอร์โบอ่ะมันแผ่ ไปทั่วอินเตอร์ครับให้มันแผ่ไปเลยให้มันขึ้นอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราตั้ง แบบนี้ นี่แบบนี้ ออกจากเทอร์โบตรงแบบนี้ เข้าท่อไอดีตรงแบบนี้ อากาศที่ออกเทอร์โบมาจะวิ่งแค่ข้างบนครับจะวิ่งผ่านแค่หลอดข้างบนนี้ ผ่านแค่หลอดข้างบนนี้ข้างล่างนี่ไม่ผ่านเลย ไม่ผ่านเลยสังเกตได้ใครใช้ทรงเนี่ยครับลองจับดูข้างบนนี่ร้อนเลยครึ่งใบนี่ร้อนเลยพอครึ่งใบล่างนี่ไม่ร้อนเลยอากาศไม่ผ่านเพราะผ่านแค่ข้างบน อย่างนี้ครับ เข้านี่ออกนี่เลยแต่ถ้า เราตั้งอย่างนี้กลับกัน เราเฉียงลงมาหน่อยเฉียงองศาลงมาหน่อยอากาศเข้าจะแทงออกมาอย่างนี้นะครับ แทงออกมากระจายเลยแทงออกกระจายเลยครับแล้วก็ออกขึ้นไปคือ อากาศจะแผ่เต็มหลอดมากฝ่าครับเฉลี่ยกันไปมากฝ่าทำให้ระบายอากาศได้ดีระบายความร้อนได้ดีฝ่าครับ นะครับ นี่ครับ โอเคครับ